เนื่องจากมีข้อกังขาหลายๆอย่างนะครับว่า น้ำดื่มเขาเรียกว่าอะไรโคลา ยี่ห้อไหน ดีสุด
ศึกน้ำด
อร่อยสุดแล้วก็ขอเสนอศึกน้ำดำนะครับว่า ต้องมา test รสชาติไหนมันจะโดนกัน ขอขอเริ่มที่เอายี่ห้อที่เพิ่งจะหายไปแล้วกันนะครับ Pepsi นี่ กลิ่นกลิ่นรู้สึกถึงความเป็น Pepsi มีคนเวอร์ เดี๋ยวขอลองชิมนะลองชิม
ำเป็นไงบ้างครับ
อืม เป็นไงบ้างล่ะครับ Pepsi ก็ยัง ยังถูกใจผมอยู่นะครับ เพราะผมชอบกิน Pepsi ที่สุด รสชาติก็
ไม่ต่างไปจากเดิมใช่ไหมครับเนี่ย
ของ Pepsi เนี่ย ซ่ามันจะนำหวานนิดนึง อืม มีความ ซ่ากับความหวาน ก็ก็นั่นน่ะนะ
อ่ะล้างปากล้างปากก่อนครับล้างปากก่อน
อ่าอ่า โอเค
ล้างปากก่อน
ครับครับ
เหยียบเหยียบ
พอแล้วครับ
ต่อไป
กลิ่นโคล่าของ Pepsi ก็ มันเหมือน บางทีเวลาเรากินลงคออ่ะ กินในพวกนี้เยอะเหมือนมีอะไรเน่าอ่ะพี่พี่รู้สึกไหมครับ มันเออมันมันเหมือนโคล่า มันคือโคล่ากลิ่นมันจะไม่หอม หอมฉุยมันจะมีตุตุนิดนึง ต่อไปเป็น เอสโคล่านะครับ ยี่ห้อที่เขาอวยกันทั้งบ้านทั้งเมืองว่า ขายดีหนึ่งล้านลัง ภายในหนึ่งอาทิตย์แรก นี่ ซึ่งเปิดตัวเปิดตัวในนามของบริษัทอะไรนะครับพี่
เสริมสุขนี่เหรอ
เออเสริมสุขนะครับ
โอ้ เปิดยากอืม ลองทดสอบกลิ่นจากกลิ่นเฮ้ยเฮ้ย
อืมทดสอบกิน
กลิ่นนำมาเลยนี่คือโซดานะครับ แทบจะไม่ได้กลิ่นของโคลาเลย
เวลา
เป็นกลางเป็นกลางเป็นกลาง
เป็นอันนี้เป็นกลางครับเป็นกลางเป็นกลาง
เมื่อกี้
จะจะเห็นน้ำนะครับ
อันนี้ใน
สังเกตดูว่าใสกว่าใสกว่า Pepsi นิดนึง
อืมใสมาก
จะรู้สึกว่ามันใสมาก
สัมผัสไปแล้ว
เอ่อดิฉันสัมผัสได้ ก็คือเอสโคล่าเนี่ย
เจ็ดนาที
โซดาจะนำมาเลย จะรู้สึกว่ามันซ่า มากๆ แต่ว่าความหวาน จะหายไป drop ลงมาจาก Pepsi นิดหนึ่ง และความหอม จะไม่ค่อยจะมี นะครับ มาถึงเจ้าตลาด Coca Cola หรือที่บ้านเราเรียก coke นั่นเองครับ เอ๊ะกลิ่นมันคล้ายๆเอสโคล่าเลย เฮ้ยจริงๆนะเนี่ย
จะดมอีกรอบไหม
แบบเหมือนซีรีส์เลยมีมีเสียงเสียงหัวเราะด้วย
อ่า เห็นได้ชัดนะครับว่าสีเข้มพอๆกับ Pepsi เลย
อืม
นะครับดำสนิท coke coke นี่ผมว่าดำที่สุดในบรรดาทั้งหมดแล้วนะครับ Pepsi ยังดำสู้ไม่ได้
ใช่ใช่
coke นี้ต้องยอมเรื่องความหวานจริง เรื่องความหวานของ coke นี้นำมาก่อนเลย ความซ่าก็มีบ้าง coke coke จะซ่าไม่ค่อยมากนะครับ coke จะซ่าแบบเฉยๆอ่ะเออคือคนชอบหนักซ่านี่จะไม่ค่อยชอบกิน coke นะครับ
เบาแล้วนะ ห้าร้อย
ตอนนี้เริ่มอืดท้องครับ มาถึงอันนี้ของประเทศอะไรนะครับพี่มาเลเซียครับ
แอฟริกา
แอฟริกาโอ้ย
อเมริกาใต้
อาร์ เจ Big Cola รู้สึกว่าไซส์จะใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับ
แอฟริกาใต้ กลิ่น
กลิ่นเหมือนน้ำมะนาวเลยครับ
กลิ่นเหมือนน้ำมะนาวผสมเลมอนหรือเปล่า
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเอ๊ะทำไมมัน
หรือมันเน่า
สีค่อนข้างจะหนักกว่าเอสโคล่านิดนึงแต่ยังสู้ coke ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าแสงไฟในกล้องจะเห็นหรือเปล่ายี่ห้อนี้รสชาติจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยครับ
อืม
ถ้าจะให้จัด
อะไรเอ่ย
จัดอันดับ
จัดอันดับความ
พยายามลงเลยนะ
ไอ aje มันจะมีกลิ่นแปลกๆอะไรไม่รู้กลิ่นเหมือนมะนาวอะครับ
อืม
ถ้าจะให้เรียงความหวานอันนี้หวานสุดตามด้วยอันนี้ครับและอันนี้และอันนี้
coke หวานสุด อืมแล้ว
แต่ถ้าซ่านี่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 มีความซ่า
ซ่าเอ็กโคล่าซ่ากว่าซ่าที่สุด
ซ่าซ่ากว่า Pepsi ครับ
อืม
แต่ว่าถ้าลงตัวยังไงผมก็เลือก Pepsi อยู่ดี
ครับ
ครับผม
ครับ
ผมครับ
รีวิวนี้ไม่มีอคติอะไรทั้งนั้นนะครับ
ไม่มีอคติครับ
ไม่มี